ชั้นไหนคะ
สองค่ะ
ชั้นไหนคะ
สิบหกค่ะ
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
เหนื่อย
เมา อยากกินเหล้าต่อ โทรหาแอดดีกว่า
ใครโทรมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โมนิก้าพูดค่ะ
ฮัลโหล แอด
นั่นใครน่ะ ใคร ใครแอด ใคร นี่โมนิก้า อะไรพูดไม่รู้เรื่องเหรอ บอกว่าโมนิก้าไง
ร้านที่เราไปกินกันวันนั้นอยู่ไหนวะ
อะไรนะ ร้านเหล้า อ๋อ ได้ จะเล่นใช่ไหม มา ฉันบอกทางเอง
เอออ่าอ่า จะกูขับตามมึงแล้วกันอ่าอ่าเฮ้ยมึงคุยดิ ฮัลโหล
ฮัลโหล ร้านเหล้าเหรอคะ อ๋อ พี่ขับตรงไปเลยนะคะ พี่เจอร้านโล่งๆหน้าศูนย์คอมหรือยังคะ ค่ะ ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ พี่วนไปเลยนะคะ เลือกต้นไม้ที่ชอบเลยค่ะ วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ เอาไว้ทั่วเลยค่ะ ค่ะแล้วพี่เลือกต้นที่แบบพี่แบบชอบมากเลยต้นหนึ่งพี่วนไปเลยนะคะสามรอบรอบต้นนั้นเวียนเทียนไปเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะพี่ก็ขับไปเลยค่ะค่ะวนไปเลยค่ะวนต่อไปอีกนะคะค่ะแล้วก็ออกมาจากศูนย์หน้าศูนย์คอมนะคะ ค่ะแล้วพี่ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วพี่จะเจอวงเวียนนะคะวงเวียนเอ่อแล้วก็พี่จะเห็นผู้ชายในเครื่องแบบนะคะที่ป้ายที่มีไฟเยอะๆค่ะ ค่ะตรงเข้าไปหาเขาเลยนะคะเขาคงโบกให้พี่อยู่อะค่ะ อ้าวไม่ไม่ใช่ตำรวจค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นเอ่อพพนักงานรับรถนะคะค่ะนั่นแหละค่ะร้านเหล้าร้านใหม่ค่ะ <laughs> อ่าค่ะให้สนุกกับการกินเหล้านะคะ โอเคค่ะ รู้จักโมนิก้าน้อยไปซะแล้ว อีพวกเมาแล้วขับ <laughs> สะใจจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
มาแต่ไหนน้อง
อ่าจะไปกินเหล้าครับ
อ๋อกินเหล้าอ่ะทำไม ใส่หมวกด้วยเลย
อ๋อครับ อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปเหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารัก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเบลล่า เป็นพิธีกรรายการ X Health ทางช่อง Sec ศูนย์สี่ รายการของเราเป็นรายการเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งได้รับรางวัลโนเบล สาขา International of Thailand และท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าพิธีกรสองท่านของเราเนี่ยไปไหน วันนี้เป็นวันดีค่ะ พวกเขาจะพาเราไปสู่กิจกรรม สิ่งที่เรียกว่ามีประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ ถ้าอยากทราบกันแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ น้องลูกปลาค่ะ
ดิฉันแอมแปร์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนมาทำสกู๊ปพิเศษภาคสนามค่ะ
เป็นไงล่ะคะคุณน้องเบลล่า วันนี้นะคะเรามาทำสกู๊ปพิเศษกันนอกสนาม ตื่นเต้นกับเราไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณลูกปลาคะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ยิมเนเซียมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยวิธีการ
เต้นแอโรบิกค่ะ แล้ววิธีการเต้นแอโรบิกด้วยการออกกำลังกายแบบเต้นแอโรบิกนั้นนะคะ ดียังไง มีประโยชน์ยังไงนะคะ เราก็ไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ Let's go!
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับผู้ให้สัมภาษณ์คนแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ ไม่ทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อ กิ่งแก้วสุขุม
อ๋อ คุณป้ากิ่งแก้วนะคะ
So I won't
คุณป้านะคะ มาออกกำลังกายด้วยวิธีการเต้นแอโรบิกเนี่ยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนานหรือยังคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
อ๋อ ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ประมาณเนี่ยประมาณสองปีกว่า
ประมาณสองปีกว่าๆแล้วไม่นานเท่าไหร่สองปีกว่าๆแล้วป้ายังแข็งแรงมากๆเลย
แต่ว่ามันออกไม่ใช่สถานที่นี่หรอก
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วหลังจากที่คุณป้าออกเอ่อกำลังกายด้วยวิธีการเต้นแอโรบิกแล้วคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ากำลังใจจิตใจด้านจิตใจมัน คือ
อืมติด
สบายสบายใช่ไหมบอกไม่ถูกผ่อนคลาย
อ๋อ มันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยคะ
แล้วไม่มีอะไรที่ว่าจิตใจอะไรอะไรแบบนี้นะสบายโล่งไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วนอกจากการที่คุณป้าชอบเต้นแอโรบิกแล้ว คุณป้ายังมีการชอบกีฬาแบบไหนอีกไหมคะ ชอบเต้นแบบไหนอีกแบบ
ถ้ามีงานมีการแบบว่าทอดกฐินว่านะ จะไปเรียนที่
อ๋อ จะไปรวมกลุ่มเวลามีงานทอดกฐินอะไรอย่างนี้
อ่า อย่างนั้นไปรำอะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ ไปรำอะไรอย่างนี้ อ๋อ คุณป้าแบบอารมณ์แจ่มใสมากค่ะ แล้วอยากจะถามเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับการออกกำลังกายของคุณป้าหน่อยค่ะ <laughs> คุณป้าคุณป้าเริ่มเหนื่อยครับเหนื่อย
ไม่ไม่เหนื่อย
อ๋อยังไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยสัมภาษณ์ไปเลย
ค่ะ เออค่ะ ทัศนคติแบบเกี่ยวกับการออกกำลังกายเป็นไงบ้างคะ เป็นการออกการออกกำลังกายที่ดี
มันดีมันโล่งเลย
มันโล่งสบายนะคะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
บอกว่าจะบอกว่า เพื่อนเพื่อนทุกคนไม่ว่ารุ่นไหนนะรุ่นเด็กเด็กเราไม่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลาน เชิญมาออกกำลังกาย
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอประโยคสุดท้ายนะคะคำถามสุดท้ายคือให้คุณป้าฝากวลีเด็ดๆให้ท่านผู้ชมให้ฟังให้บอกวลีเด็ดๆคำคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
อ่า <laughs> อะไรดี หรือจะชวนชวนอะไรก็ได้ค่ะ
เชิญชวนแบบว่าลูกลูกหลานหลานอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
ออกกำลังกายกันดีกว่าลูก
ค่ะ
แต่ยาย อนาคตไม่นานเท่าไหร่แล้วลูก
ค่ะ
บอกหวังไว้แค่นี้นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณป้ามากค่ะ ที่เอ่อให้การร่วมมือของกับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปพบกับเอ่อการสัมภาษณ์บุคคลต่อไปเลยค่ะ
Beautiful girls all over the world. I could be chasing.
อ้าวสำหรับอ่าการสัมภาษณ์บุคคลต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์อ่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อลำพรค่ะ
ค่ะ มาจากคณะอะไรเอ่ย
วิทยาการ จัดการ
I know you feel where I'm coming from. Regardless.
อ๋อโอเคค่ะ แล้วมาเต้นแอโรบิกที่เนี่ยนานหรือยังคะ
ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
หนึ่งเดือนแล้วแล้วเต้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแบบร่างกายแข็งแรงขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ดีค่ะสดชื่น
อ๋อโอเคค่ะ แล้วนอกจากการที่เต้นออกกำลังกายด้วยวิธีการเต้นแอโรบิกแล้วเนี่ย คุณ อ่าสามารถออกกำลังกายด้วยวิธีการไหนบ้างคะ
ก็หลังจากเต้นแอโรบิกแล้วก็จะเล่นปิงปองค่ะ
อ๋อ เป็นการดีมากเลยนะคะค่ะสำหรับทัศนคติของการออกกำลังกายด้วยวิธีการเต้นแอโรบิกเนี่ยมีไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะทำให้อ่าร่างกายเนี่ยได้บริหารทุกทุกอวัยวะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เสียงเพลงก็ทำให้เรามีความเพลิดเพลินด้วยค่ะ
อ๋อ อ่าดีมากเลยอะค่ะสำหรับประโยคสุดท้ายนี่นะคะ ก็อยากให้ฝากวลีเด็ด ๆ อะไรนิดนึงสำหรับท่านผู้ชมของเราอะค่ะ
ก็อยากให้มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะอ่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างนะคะ ก็ส่วนมากเพื่อนนักศึกษาก็อ่ามักจะใช้เวลาว่างในการเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะส่วนมากก็อ่ามาออกกำลังกายกันดีกว่านะคะคือทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีมากเลยล่ะค่ะ วันนี้ก็อ่าขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะคะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับสกู๊ปพิเศษของเราคะ
เอาเป็นว่านะคะ คุณผู้ชมนะคะก็เอาการสัมภาษณ์ของการเต้นแอโรบิกของเราในวันนี้นะคะ เป็นประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็กลับไปพบกับคุณเบลล่าที่ห้องส่งกันเลยค่ะ
ปิ้ง
เบลล่ารู้สึกอิจฉาอิจฉาทั้งสองคนจริงๆเลยนะคะ ที่ได้ออกภาคสนาม เป็นยังไงล่ะคะผู้ชม ได้รับประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันอังคาร สิบหกนาฬิกาทางช่อง Sec ศูนย์สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm yours.